โอเคนะครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับคลิปนี้นะครับผมก็มีรหัสเน็ตฟรีของ TrueMove นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะครับได้ไปใช้งานนะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ฝากเพื่อนๆเลื่อนไปกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องผมนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดให้ด้วยนะครับก่อนที่จะไปทำนะครับตัวนี้ไม่ควรมีเงินในซิมเด็ดขาดเลยนะสำหรับใครที่มีเงินในซิมนะครับตัวนี้ไม่ควรทำตามเลยนะครับถ้าเกิดเข้าใจนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยนะครับ
ตัวแรกนะครับก็จะเป็นดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับดอกจันศูนย์เก้าเจ็ดห้าสี่เหลี่ยมเนาะตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ตไม่อั้นนะครับแล้วก็เป็นเน็ตไม่จำกัดจำนวนเนาะตัวนี้ก็สามารถที่จะลองไปสมัครได้เนาะตัวนี้ก็เป็นเน็ตฟรีเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวต่อไปนะก็จะเป็นดอกจันเก้าสามห้านะครับดอกจันสามห้าสี่เหลี่ยมเนาะตัวนี้แจกทุกคลิปเลยนะครับที่นำมาแจกอีกนะเพราะว่า สำหรับใครที่ยังไม่เคยสมัครก็ลองไปสมัครดูเนาะตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ตสองกิกนะครับใช้งานได้สามสิบวันเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับก็จะเป็นดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าสามสี่เหลี่ยมเนาะตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ตสองจิกนะครับใช้งานได้สามสิบวันเนาะก็เป็นเน็ตที่ระยะการใช้งานค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับโอเคตัวต่อไปนะก็จะเป็นดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับดอกจัน แปดแปดสี่เหลี่ยมเนาะตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ตหนึ่งจิกนะครับใช้งานได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงคือหนึ่งวันเนาะ ก็ลองไปสมัครกันดูได้เนาะตัวต่อไปนะก็จะเป็นดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับดอกจันแปดศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งสี่เหลี่ยมเนาะตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ตหนึ่งจิกนะครับใช้งานได้สามสิบวันเนาะตัวนี้เป็นตัวใหม่เลยนะครับก็ลองไปสมัครกันดูได้นะ โอเคนะครับตัวต่อไปนะก็จะเป็นดอกจันเก้าสามห้านะครับดอกจันแปดสี่เหลี่ยมเนาะตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ตสองจิกนะครับใช้งานได้สามสิบวันเนาะสามารถที่จะนำไปดู YouTube เล่นเกมได้นะตัวนี้ก็ลองไปสมัครกันดูนะครับ ตัวต่อไปนะก็จะเป็นดอกจันเก้าสามห้าเหมือนเดิมเนาะแล้วก็ดอกจันเก้าสี่เหลี่ยมนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ตสองจิกนะครับใช้งานได้สามสิบวันเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปแบบรวดเร็วเลยเนาะก็จะเป็นดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับดอกจัน สองสองสามสามสี่เหลี่ยมเนาะตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ตหนึ่งจิกนะครับใช้งานได้หนึ่งวันก็คือยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะ โอเคตัวต่อไปนะก็จะเป็นดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์นะครับดอกจันเก้าเก้าห้าสี่สี่เหลี่ยมเนาะตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ตหนึ่งจิกนะครับใช้งานได้หนึ่งวันเนาะ ก็ลองไปสมัครกันดูได้เนาะโอเคตัวต่อไปนะก็จะเป็นดอกจันเก้าสามห้าดอกจันแปดแปดสี่เหลี่ยมเนาะตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ตสองจิกนะครับใช้งานได้สามสิบวันเนาะ ระยะการใช้งานค่อนข้างที่จะเยอะเลยเนาะก็ลองไปสมัครกันดูได้นะครับเหลืออีกสามตัวสุดท้ายนะครับที่จะมาแจกหรือว่ามาอัปเดตในคลิปนี้เนาะก็จะเป็นดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าเก้าสี่เหลี่ยมเนาะตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ตสองจิกนะครับใช้งานได้สามสิบวันเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปเนาะก็จะเป็นดอกจันแปดเจ็ดแปดนะดอกจันสองสี่เหลี่ยมเนาะตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ตหนึ่งจิกนะครับใช้งานได้สามสิบวันเนาะ ก็เน็ตส่วนมากที่มาแจกในคลิปนี้ก็จะเป็นเน็ตรายเดือนเนาะก็เป็นเน็ตที่ระยะการใช้งานค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับก็ถ้าเกิดใครสมัครได้ตัวไหนก็ยินดีด้วยเนาะเดี๋ยวไปดูตัวสุดท้ายนะก็จะเป็นดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามเจ็ดสี่เหลี่ยมเนาะตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ตห้าจิกนะครับใช้งานได้สามสิบวันเนาะเป็นเน็ตที่แรงที่สุดในคลิปนี้เนาะที่นำมาอัปเดตนะครับในสองสิบสามตัวล่าสุดของเน็ต TrueMove นะครับ สำหรับใครที่ได้นะครับตัวไหนก็ยินดีด้วยสำหรับใครที่ไม่ได้นะครับก็แนะนำให้กดติดตามนะครับแล้วก็รอคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตอยู่แล้วเนาะสำหรับใครที่ไม่ได้ในคลิปนี้ก็ต้องขออภัยที่เพื่อนกดเข้ามาดูด้วยเนาะ ก็เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอหน้านะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้เลยเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะขอบคุณมากที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ครับ